ครับตอนนี้ก็อยู่กับคอปเตอร์และบิ๊กไบค์นะครับ เรากำลังดู ทีวีกันอยู่นะครับ ครับเนี่ยเป็นขาตั้งกล้องใหม่นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ โอเคเลยทีเดียวนะครับ ก็สามารถถ่ายในมุมที่เราไม่ สามารถ หามุมแบบนี้ได้นะครับ สามารถเลือกนะครับ control มุม control จุดได้นะครับ ผมก็เพิ่งสั่งมานะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น ไมค์ไร้สายนะครับ ผมซื้อมา ถ้าจำไม่ผิด สองร้อยมั้งสองร้อย สามร้อย นี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงผมแปะลิงก์ให้นะครับ ครับก็ถือว่าพึงพอใจนะครับ น่าพึงพอใจกับ ไม้ ขาตั้งจริงๆมันเป็นขาตั้งกล้องได้ด้วยนะ แต่ที่ผมต้องการก็คือจะเอามาเป็นไม้เซลฟี่ถ่ายในทิศทางในมุมที่เราไม่สามารถ control ได้อะครับ ครับก็ ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับช่อง ช่องที่ผมทำอยู่นะครับ ครับสวัสดีครับ